สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับเอิร์ธ earthpynn อีกแล้วนะคะ คลิปวันนี้ค่ะเอิร์ธมี ห้า ลุคการแต่งตัวไปทำงานแบบสีสันสดใสสดใสมาฝากกันนะคะ ที่สำคัญก็คือราคาแต่ละตัวเอิร์ธพยายามเลือกมาแล้วว่าไม่ถึงพันจากร้านออนไลน์ที่ทุกคนสามารถหาซื้อได้ง่ายนะคะ ทั้งแบบ ไอ จี เอย Pomelo เอยต่างๆนะจ๊ะ คือบอกเลยว่าคลิปนี้เนี่ยเน้นคุ้มค่าแล้วก็สวยแบบปังๆนะคะ ก่อนจะไปแต่งตัวนะคะเอิร์ธมีสิ่งหนึ่งมาแนะนำกันค่ะบอกเลยว่าเลิศแล้วก็คุ้มค่าไม่แพ้กันนะคะ นั่นก็คือนี่เลยจ้า NNEX The Essential Youth Age Delaying Serum ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเซรั่มที่ช่วยดูแลผิวของเราให้สวยเด้งริ้วรอยมาช้าดีเลยสมชื่อเลยจ้าสำหรับตัวนี้นะคะเขาจะเป็นเซรั่มที่ช่วยป้องกันริ้วรอยก่อนวัยต่างๆ ค่ะ ด้วยสารสกัดนำเข้าแล้วก็ได้รับการรับรองจากประเทศฝรั่งเศสถึง ยี่สิบแปด ชนิดเลย โดยเขานะคะจะมี Youth Booster Expert Complex นะคะ เป็นส่วนผสมที่ช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนให้ผิวของเราอะเด้งอยู่ค่ะ แล้วก็มีตัว Yeast Ferment กับ Concentrate Algae Ferment นะคะ แล้วก็วิตามินซีด้วยที่ช่วยผิวของเราอะกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติ แถมยังมีส่วนผสมของ White Truffle Extract ที่พบได้เฉพาะตะวันตกเฉียงใต้ของฝรั่งเศสนะคะ มาช่วยบำรุงผิวของเราด้วยจ้า ตัวนี้นะคะเขาจะเป็นเซรั่มขวดปั๊มสีขาวแบบนี้นะคะ แล้วก็เปิดออกมาก็จะเป็นหัวปั๊มแบบนี้เลยเนื้อของเขานะคะก็คือจะเป็นเซรั่มสีขาวแบบนี้เลยค่ะ มีกลิ่นหอมเบาๆค่ะ เกลี่ยไปแล้วเนี่ยก็จะซึมไวมาก คือแบบว่าไม่ค่อยมันไม่ค่อยเหนอะใช้เวลาแป๊บเดียวก็ซึมเข้าสู่ผิวเลย ตัวนี้นะคะสามารถที่จะใช้หลังลงโทนเนอร์ได้ทั้งเช้าแล้วก็เย็นเลยค่ะ นี่เห็นป่าว่าทาไปแล้วแป๊บเดียวเองอะ่ะ มันก็ซึมเข้าสู่ผิวหมดแล้วนะคะ ไม่มันไม่เหนอะเลยค่ะ คือใช้ตัวนี้เสร็จปุ๊บสามารถทาครีมแล้วก็ทากันแดดหลังแต่งหน้าได้อีก เออว่ามันค่อนข้างเหมาะในเวลาเร่งรีบนะ เพราะว่าหนึ่งตัวเนี่ยเขาบำรุงได้แบบเยอะมากๆ ทั้งเรื่องของผิวชุ่มชื่นลดเลือนริ้วรอย แล้วก็จุดด่างดำต่างๆนะคะ ก็คือขวดนี้ขวดเดียวเนี่ยเอาอยู่เลย ถือว่าตัวนี้เนี่ยดูแลเรื่องพื้นฐานค่อนข้างครบเลยนะคะ และที่สำคัญก็คือเขาไว้ใจได้ค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยผ่านการตรวจสอบแล้วก็รับรองจากอย.เรียบร้อยแล้วจ้า จากที่เราใช้มานะคะ สิ่งที่สัมผัสได้เลยก็คือทาไปแล้วเนี่ยผิวมันจะรู้สึกนุ่มฟูชุ่มชื่นขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ เวลาที่เรารู้สึกโทรมๆใช่ปะใช้ตัวนี้แล้วมันจะรู้สึกแบบไม่อิดโรยเออก็รู้สึกว่าผิวอ่ะมันจะค่อนข้างแน่นขึ้นแบบเออรู้สึกว่ามัน firm ขึ้นอะและที่สำคัญก็คือใช้ตัวนี้นะคะ ไม่มีการระคายเคืองใดๆค่ะ ใช้คู่กับตัวสกินแคร์อื่นๆที่เออใช้ก็คือใช้ด้วยกันได้ดีเลยค่ะ แต่ว่าในเรื่องของริ้วรอยนั้นนะต้องบอกก่อนว่าเอออาจจะใช้เขามาแบบไม่ได้นานมาก ยังไม่ได้ครบเดือนประมาณแค่ สองสาม อาทิตย์เนาะก็เลยอาจจะยังไม่ได้เห็นผลชัดนะคะ เอาไว้เดี๋ยวเออจะขอใช้น้องเขาต่อแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้กันใน ไอ จี Story จ้า ใครอยากลองใช้นะคะ ก็แนะนำให้ลองไปที่ช่องทางต่างๆของเขาได้เลยนะคะ เพราะเขามีบริการที่ปรึกษาด้านผิวหน้าก่อนซื้อผลิตภัณฑ์ของเขาด้วยนะ ตอนนี้นะคะ NNEX The Essential Youth Age Delaying Serum นะคะ เขามีโปรโมชั่นอยู่ด้วยค่ะ จากราคา หนึ่ง พันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ ตอนนี้ลดไปเลย หนึ่งพัน บาทค่ะ เหลือแค่ เก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้น และที่สำคัญนะคะ ซื้อตัวนี้แค่หนึ่งขวดค่ะ มีโปรแถมนี่เลย หนึ่ง ไอเทมจากเคาน์เตอร์แบรนด์ให้เลือกกันเลยนะคะ อย่างเอิร์ธเนี่ยเลือกใช้ NNEX นะคะ คู่กับครีมตัวนี้ของลังโคมค่ะ ก็คือใช้คู่กันแล้วบอกเลยว่ามันไปด้วยกันได้ดีมากๆ ผิวอิ่มฟูเลิศมากๆเลย สาวๆคนไหนนะคะที่อยากจะเปลี่ยนสกินแคร์นะคะ ใช้สกินแคร์ตัวเดิมแล้วเบื่อกับผลลัพธ์เดิมๆนะคะ ก็ลองไปหาซื้อกันได้นะจ๊ะ โอเคค่ะทุกคนบำรุงผิวหน้าก่อนไปทำงานด้วย NNEX กันเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นได้เวลามาแต่งตัวกันแล้วค่ะ ไปดูกันเลยจ้า ลุคแรกนะคะเป็นเดรสจากโพเมโลค่ะ ตัวนี้เอิร์ธแนะนำเลยว่าอยากให้ทุกคนมีเพราะว่ามันใส่แล้วมันเพียวมากเอิร์ธซื้อมาหลายสีมากเลยนะคะ ตัวนี้คือมันจะเป็นเดรสที่มีความเรียบร้อยนิดๆค่ะ ดูสิว่าแขนเขาก็จะพองๆเป็นคอเหลี่ยมๆอย่างนี้ เราใส่แล้วแบบเน้นช่วงคอให้มันดูกว้างมากขึ้นนะคะ แล้วก็เขามีเข็มขัดที่เราจะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะ ช่วยตัดให้เราดูมีเอวได้เหมือนกันนะ แล้วก็ใส่กับส้นสูงสีนูจะมันเปิดหรือแบบปิดก็ได้เลยค่ะแถมด้านหลังเนี่ยน้องเขายังมี detail แบบเอ้ยแหวกๆนิดๆน่ารักหน่อยๆนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าแนะนำจ้า
Sleep right next to me tonight. No, you didn't know me. All you wanted was a game to play. And
ลุคที่สองค่ะความจริงลุคนี้เนี่ยเอิร์ธอะไม่เคยแต่งเลยนี่คือมาแต่งให้ดูกันในคลิปนี้เลยนะคะ แล้วก็แอบแหวกกฎสาวอวบอย่างเราที่บอกว่ากระโปรงพีทเนี่ยมันไม่เข้า ครั้งนี้ค่ะก็มาลองนะคะ ใส่กับเสื้อที่มันเข้าเซ็ตกันค่ะ ตัวนี้เป็น blazer นะคะ แล้วก็ติดกระดุมและเอิร์ธอะก็แอบมีความเพิ่มองค์เพิ่มเอวนิดนึงโดยการที่มีเชือกนะคะรัดให้แน่นๆ แล้วก็ตัวพีทเนี่ยใส่เป็นแบบว่า blazer คลุมค่ะจะช่วยช่วงก้นของเราอ่ะไม่ได้ดูใหญ่มากจนเกินไปนะ ใส่คู่กับรองเท้าสีนูดค่ะ จะเปิดหรือปิดก็ได้เลยนะคะ มันก็จะช่วยให้เราดูสูงขึ้น ใช้กับกระเป๋านะคะ เอิร์ธก็รู้สึกว่าเออลุคนี้มันก็ได้อยู่นะทุกคน ใครที่บอกว่าพี่ค่ะ กระโปรงพลีทมันไม่ได้กระดุมจริงค่ะ ลองเปลี่ยนเป็นเกงขายาวนะคะ สีพื้นเป็นสีขาวสีดำสีอะไรก็ได้นะคะ ให้เข้ากับ blazer ที่ทุกคนมี แล้วก็เนี่ยมันก็จะกลายเป็นอีกหนึ่งลุคที่ใส่ไปทำงานได้เลยจ้า blazer เนี่ยเป็นสิ่งที่ชาวสาวออฟฟิศอย่างเรานะคะ ควรจะต้องมีติดไว้จริงๆนะคะ แต่ว่าปกติเราก็จะใส่เป็นสีแบบสุภาพสีขาวสีดำใช่ไหมคะ ครั้งนี้ลองเปลี่ยนเป็นสีแบบน่ารักมีลูกเล่นสีฟ้าสีเขียวอะไรอย่างเงี้ย ก็จะช่วยให้ลุคไปทำงานดูมีอะไรมากขึ้นค่ะ อย่างเอิร์ธนะคะ เอิร์ธก็จะเลือกใส่เป็นข้างในเป็นสายเดี่ยวกับกางเกงสีขาวให้มันเข้ากันไปเลยทั้งตัวค่ะ มาพร้อมกับนี่เลยกระเป๋าคล้องคอที่ตอนนี้เขาฮิตกัน เอิร์ธว่าเอ้ยมันก็เป็นลุคที่แบบ professional แล้วก็ไปทำงานได้แบบน่ารักน่ารักได้นะจ๊ะ
Then it's safe to say No, you didn't want me, all you wanted.
จะบอกว่าสี blazer เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนรองเท้าก็ได้ mood and tone ที่มันต่างกันไปนะคะ อย่างอันนี้เอิร์ธเปลี่ยนสี blazer นะ อย่างอันนี้นะคะ ข้างในเหมือนเดิมเลย แต่เอิร์ธเปลี่ยน blazer ให้เป็นสีครีมนะคะ เปลี่ยนรองเท้าจากรองเท้าหัวเปิดเปิดขาวสบายๆนะคะ มาเป็นหัวปิดสีนูดก็จะได้ลุคที่แบบมีความเป็นทางการมากยิ่งขึ้น อ่ะเอิร์ธจะลองถอดฟรึบแล้วใช้คู่กับกระเป๋าค่ะอ๋อดูสิ มันก็จะเป็นลุคที่แบบดูทางการแล้วก็ดู professional ขึ้นค่ะ
About your mind tricks and your side chicks. I'm a winner, babe.
อีกลุคนึงค่ะ เป็นลุคที่แบบว่าดูเรียบๆแต่ก็ยังมีความเอ้ยมี detail น่ารักน่ารักอยู่นะคะ มันเป็นเสื้อแบบผ้าพลีทๆแหละ แต่ว่าสาวอวบอย่างเราก็ยังพอใส่ได้นะ เพราะว่าอย่างอันนี้เอิร์ธเลือกมาเป็นตัวที่มันไม่ได้รัดรูปมากค่ะ แล้วก็เป็นพลีทที่ค่อนข้างเล็กลอนค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็เป็นคอวีทรงเขามันก็จะแบบทำให้เราอ่ะไม่ได้ดูตันไม่ได้ดูตัวหนานะคะ ใส่คู่กับกางเกงสีขาว รองเท้าสีขาว แล้วก็เสื้อสีขาวแบบนี้นะคะ เอ้ยแล้วก็กระเป๋าสีขาวแบบนี้นะคะเธอก็เป็นคนคุมโทนไปทำงานแบบ cute ๆได้จ้า
Do. I could be running around chasing you, but I'm
ลุคสุดท้ายนะคะกับเสื้อเชิ้ตค่ะ แต่ว่าลองเปลี่ยนจากเสื้อเชิ้ตธรรมดาธรรมดานะคะ มาเป็นเสื้อเชิ้ตที่มี detail นิดนึงค่ะ อย่างตัวนี้นะคะ เสื้อของเขาก็คือจะเป็นนี่เลย เป็นเสื้อที่แบบว่ามีผูกเอวตรงนี้นะคะ เป็นทรง oversize นะคะ ที่ใส่แบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะปลดกระดุมออกสักเม็ดแล้วแบบ เอ้ย เปิดไหล่เปิดไหล่นิดนึง ให้ดูแฟชั่นหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็ยังได้จ้า
Every time I asked you stay, you would sleep right next to me tonight.
ใส่เสื้อข้างในสบายๆกับยีน พอออกไปเจอลูกค้าก็เออมีความทะมัดทะแมงด้วยยีนและ blazer ที่ดูทางการมันก็ได้อยู่นะจ๊ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนหวังว่าจะชอบ ห้า ลุคนี้ที่เอิร์ธเลือกมาให้ทุกคนดูกันนะคะ ก็ยังไงรายละเอียดของเสื้อผ้าต่างๆนะคะ จะอยู่ที่ description ด้านล่างแล้วก็คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะจ๊ะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมโปรคุ้มๆจาก NNEX ค่ะ ที่เขานะคะลดราคา หนึ่งพัน บาทจาก หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท เหลือแค่ เก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท แถมซื้อ หนึ่ง ขวดนะคะ ยังแถม หนึ่ง ไอเทมจากเคาน์เตอร์แบรนด์ให้ได้เลือกกันด้วยนะจ๊ะ บอกเลยว่าคุ้มมาก เนี่ยคุ้มมากๆเลยจริงๆนะทั้งคลิปเนี่ยไม่มีอันไหนเกิน หนึ่งพัน เลยทุกคน ใครที่สนใจนะคะ สามารถหาซื้อได้ที่ ไอ จี Facebook ที่เอิร์ธขึ้นให้ด้านล่างนี้เลยนะจ๊ะ หรือว่าจะลองดูที่ description เอิร์ธก็เขียนไว้มีเหมือนกันนะคะ ยังไงลองไปดูกันได้นะคะ ถ้าชอบเหมือนเดิมเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้เอิร์ธด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเอิร์ธกันจ้า วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย